คุณผู้ชมคะนี่เป็นภาพความสวยงามที่เกิดขึ้นจากบรรดาปูก้ามดาบค่ะ พวกมันค่อยๆพากันโผล่ขึ้นจากรูมาอยู่บนพื้นโคลนป่าโกงกาง นอกจากสีส้มๆแดงๆที่แปลกตากว่าใครเพื่อนนะคะ นอกจากตัวสีส้มๆแดงๆที่อยู่บนพื้นโคลนแล้วค่ะ ก็จะมีปูก้ามดาบหยกฟ้า ตัวสีฟ้าสดตัวมันวาวนะคะ หาดูได้ยากโผล่ออกมาทักทายคนที่มาเยือน นี่เป็นหนึ่งในความอุดมสมบูรณ์ของนิเวศป่าชายเลน ภายในพื้นที่ศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนที่ ยี่สิบสี่ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ตำบลตำมะลัง อำเภอเมืองสตูล ซึ่งนักท่องเที่ยวจะได้เห็นตามสะพานปูนที่ทอดยาว ตลอดเส้นทางธรรมชาติป่าโกงกาง หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรค่ะ นอกจากปูแล้วที่นี่ก็ยังมีปลาตีนยักษ์สายพันธุ์ปลาตีนกระจัง และอีกไฮไลท์สำคัญก็คือค่างแว่นถิ่นใต้ ซึ่งในพื้นที่มีประมาณ สี่สิบ ตัวเท่านั้นค่ะ ค่างแว่นที่นี่ค่อนข้างเชื่องนะคะ เป็นมิตรกับมนุษย์ถึงขั้นเข้ามาตีสนิท ยื่นมือมาทำความรู้จัก shake hand กันได้เลยค่ะ